Have the same principles basically function.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับพี่เบนนี่พบกับเราในรายการบ้านการ์ตูนนะครับ วันนี้มาเจอน้องๆอีกแล้วนะครับ
ครับ โอ้โห วันนี้ก็ยังคงเป็นพี่ไทเกอร์อีกเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้เนี่ยก็มาทำรายการเนี่ยนะให้กับเจ้าแทนเจ้าลีโอนะครับ
วันนี้
เพราะว่าผมก็โตแล้วที่มาจัดรายการบ้าง
แต่พี่เบนนี่ยังกอดไว้เหมือนน้องๆเลยนะคะ พี่เบนนี่ว่าไม่ว่าจะโตยังไงนะคะ เด็กๆ ก็ยังเป็นเด็กของคุณพ่อคุณแม่และพี่ไทเกอร์ หรือว่าน้องๆตรงนี้ก็ยังเป็นเด็กของพี่เบนนี่อยู่ค่ะ
ครับผมอ้าววันนี้นะครับจะไปดูตอนสุดท้ายแล้วนะครับของเจ้าสุดสาครนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันดีกว่าครับ เรื่องราวของสุดสาคร
ไปเลยค่ะ
พบกับสุดยอดการ์ตูนนิทานพื้นบ้านแสนสนุกสุดหรรษา ที่จะพาน้องๆหนูๆท่องไปในโลกแห่งนิทานและจินตนาการ พร้อมรับความรู้และคติสอนใจในแบบฉบับนิทานพื้นบ้าน มีให้เลือกมากมายในรูปแบบ VCD และ DVD
ที่ฟ็อกซ์กับต้นถั่ววิเศษ
พี่เอ็ดดี้เนี่ยเหรออาหารของเราอะอดทนหน่อยนะวินดี้
นี่คือถั่ววิเศษทำให้นายขึ้นไปหาบ้านยักษ์ข้างบนนั่นได้ มันอยู่ข้างบนนู้นน่ะ ต้นถั่วนี่
อ๋อนั่นอะไรอะพี่เอ็ดดี้
กลับมาเดี๋ยวนี้เอาหิ้งของฉันคืนมา
เฮ้ย อาหารเช้าตอนตี 4เนี่ยนะ ใครเขาจะมากิน เอาอ้วน
เฮ้ย ตื่นได้แล้วจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวไม่ทัน
อ้วนอ่ะ อ้วนหายไปไหนอ่ะอ้วน
ที่ไอบิสเราบริการอาหารเช้าตั้งแต่ตี 4ถึงเที่ยงวัน
โรงแรมไอบิสที่ไหนๆก็มาตรฐานเดียวกันทั่วโลก
ถ้าได้ขี่เจ้าม้าตัวนั้นต้องเสริมบารมีกันแน่ๆเลย <laughs> จะต้องเดินทางต่อไปทางทิศตะวันออกเฉียงตก เส้นทางนั้นมีทะเลน้ำกรดขวางกันซึ่งฤทธิ์ของมันสามารถกัดเนื้อหนังของเจ้าให้หลุดจนเหลือแต่กระดูกได้นะที่บอกให้ <laughs> น่ากลัวน่ากลัว
โอ้โห น่ากลัวจังเลย แล้วจะทำไงดีล่ะจ๊ะ
อ้าวก็ ต้องเรียนวิชาข้ามทะเลน้ำกรดซะก่อนสิ
แล้วฉันจะให้ใครสอนได้ล่ะท่านชีเปลือยช่วยบอกหน่อยสิ
อะไรแล้วข้าได้เป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องคาถาข้ามทะเลน้ำกรดเป็นอย่างดีนะ
จริงเหรอจ๊ะท่านชีเปลือยแล้วท่านจะสอนฉันได้หรือเปล่าล่ะจ๊ะช่วยบอกหน่อย
แล้วแต่ว่าเจ้าจะต้องทำตามที่ข้าบอกทุกอย่าง
โอ้โห ทำไมมันสูงจังเลย
เอาสูง
แล้วทำไมเราต้องมาฝึกตรงที่อันตรายนี้ด้วยล่ะจ๊ะท่านชีเปลือย
นี่อย่าพูดลบหลู่ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะเรียนหรือเปล่าเรียนหรือเปล่าฮะ
ฉันขอโทษด้วยนะจ๊ะ ท่านช่วยสอนฉันด้วยเถอะนะได้โปรดเถอะ
เอาละก่อนอื่นเจ้าจะต้องวางไม้เท้าของเจ้าไว้ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ไปยืนสงบจิตใจไว้ตรงริมหน้าผาโน่นนะ ห้ามลืมตาจนกว่าเขาจะบอกนะเอาละเตรียมตัวเตรียม
อ๋อ
นี่แน่ถีบเลย ลูกถีบลูกถีบ พวกเจ้านี่มันเชื่อคนง่ายจริงๆเนี่ยไว้ขันไว้ขัน
เอ๊ะนี่ท่านสุสาครหายไปไหนนะ
แล้วไอ้นี่นะครับเป็นนายคนใหม่ของเจ้าอ่ะดูนี่สักก่อนนี่มีไม้เท้านี่เห็นหรือเปล่าฮะ
โอ้ยฮะ เอ๊ะ นี่ที่ไหนอะ ไอ้ชีเปลือยชั่วที่แท้มันก็ต้องการของวิเศษของเรานี่เองอะ แล้วทีนี้ เราจะทำไงดีล่ะเนี่ย
แล้วไอ้เจ้าพวกมนุษย์ชะตาของเจ้าและเมืองของเจ้าเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายนะที่ข้ามาในวันนี้เพื่อจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากเมืองและถ้าหากว่าเจ้าไม่เชื่อก็ดูอิทธิฤทธิ์ของข้าซะก่อนนะดูความอัศจรหันกรันยอดิ เห็นแล้วหรือยังเห็นแล้วหรือยัง มีแสงมีแสง
โอ้โห
เอาว่ายังไงเป็นยังไงอิทธิฤทธิ์ของข้ามาแค่ไหนฮะ ดูสิเอาไหว้เอากราบกันซะ
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
เอาละแล้วก็ไม่ต้องรอช้าไม่ต้องมัวกราบไหว้ไปหาอาหารมาก็กินก่อนเร็วๆหิวรีบเอาอาหารมาถวายเร็วๆก่อนที่จะยั่วนะ อย่าให้ข้ายั่วนะข้ายั่วข้ากัดหูตัวเองนะจะบอกให้ วันนี้ได้กินกันเต็มคราบแล้วเราจะเอาเฮ้ยมานินหายไปไหนล่ะเนี่ยฮะเฮ้ย แต่ไม่เป็นไรช่างมันมีแค่ไม้เท้าข้าก็ไม่อดตายแย่ว
ทำไงดีจะปีนก็ไม่ไหวอ่ะ เป็นเพราะฉันไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระเจ้าตา ถึงได้ถูกคนหลอกเอาอย่างเงี้ย แย่จริงๆเลย ฮะท่านตา
นี่คือร่างจิตของตา เดินมาตรงนี้เร็วๆเข้า ข้ามีเวลาไม่มากนักหรอกนะ
ฮะ ตาจ๋าหนูขอโทษนะจ๊ะตา
ข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหมล่ะว่าอย่าเชื่อใครง่ายๆครั้งแรก ก็เจ้าลุงที่เกาะผีสิงนั่น เรียงเสียรู้กับเจ้าชีเปลือยจอมเจ้าเล่ห์เข้าไปอีก แล้วก็มันเป็นบทเรียนสำคัญของเจ้าล่ะ ก่อนที่จะเชื่อใคร หรือไว้ใจใคร ต้องรอบคอบให้มากกว่านี้นะจำไว้
จ้า หนูจะจำคำของท่านตาไว้ไม่มีวันลืมเลยฮะไม้ในมังกรไปเราไปเอาไม้เท้าคืนกันเถอะ
สุสาคร
เอาละหมดเวลาออกอากาศแล้วตาไปก่อนแล้วนะบายแวบ
Very good very good พวกเจ้าจะแคล้วคลาดปลอดภัย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะพวกชาวบ้านนี่มาบูชากันเองไม่เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้หรอกท่านชี้เปลือยท่านเจ้าเมืองน่ะจะขอหารือท่านเรื่องเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นในเมืองนี้
แล้วเจ้าเมืองของเจ้าเป็นคนรอบคอบดีจริงเอาสินำทางกันไปเลยพวกเจ้านำไป ถวายสักโครมหนึ่งพะเยาค่ะ
ข้าได้ยินว่าท่านจะมาช่วยชาวเมืองของเราจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นกับเมืองของเราหรือท่านชีเปลือย
บ้านเมืองของท่านนี่จะเกิดอเพศครั้งใหญ่ผู้คนจะล่มตายเป็นใบไม้ร่วงนะพี่
แล้วเราจะแก้ไขกันยังไงดีท่านช่วยคำปรึกษาข้าด้วยเถอะ
ด้วยพลังอำนาจของข้าจะช่วยปัดเป่าให้เรื่องอาเพศผ่านพ้นเมืองไปขอให้ท่านเจ้าเมืองไว้วางใจนะพี่ค่ะ
เห็นพลังของท่านแล้วข้าค่อยวางใจ ทหาร จัดสุราอาหารมารับรองท่านชีเปลือยให้เต็มที่อย่าให้ขาดตกบกพร่องล่ะ
นี่แหละสิ่งสำคัญ
เอ้นี่ บอกว่าเข้าไม่ได้ไม่ได้ไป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 ไอ้หนูไปโกหกที่อื่นเลยไป
ฮะ
เอาไงดีสุสาคร
ต้องใช้คาถานี้ซะแล้ว
นี่
โอมจงเชื่อฟัง
เจ้าพนมมืออะไรล่ะเนี่ยฮะโยด
จงเชื่อฟังจงเชื่อฟังจงเชื่อฟังโอ
เง
มจงเชื่อฟังจงหลับไหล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 
ข้าขอเดาว่าต้องเป็นคาถาที่ไว้ใช้กับพระเจ้าตาแน่ๆเลย
ฮะ
โอ้ยไม่เคยอิ่มแบบนี้มาก่อนเนี่ย
เจ้าชีเปลือยจอมปลอม
เนี่ย
เจ้าหลอกข้าแล้วยังแย่งเอาไม้เท้าของข้าไปอีก
ว้ายเจ้าเด็กคนนี้มันเข้ามาได้ยังไงเนี่ยตำหารเอ้ยทหาร
เจ้าเด็กน้อย เจ้ากล้าได้ยังไงถึงทำร้ายทหารยามของข้าทหาร พามันออกไป
ไม้เท้าวิเศษนี้พระเจ้าตาของฉันมอบให้ไว้คุ้มครองตัว และให้ม้านิมังกรให้เป็นพาหนะเดินทางมาแต่เจ้าชีเปลือยจอมหลอกลวงมันขโมยไป แถมยังผลักฉันตกหน้าผาอีก ดีที่มีม้านิมังกรหนีไปตามฉันกลับมานะเนี่ยท่านเจ้าเมือง
เป็นความจริงเหรอเนี่ยท่านชีเปลือย
เอ๊ะท่านเจ้าเมืองไอเด็กคนนี้มันมีวิชาชั่วร้ายท่านเจ้าเมืองอย่าไปเชื่อมันอย่าไปหลงเชื่อมัน
งั้นเอาอย่างนี้เจ้าทั้งสองต้องพิสูจน์กันแล้วล่ะ เจ้าต้องออกคำสั่งให้ม้านินมังกรคาบไม้เท้าไปส่งให้จะได้รู้ว่า ใครกันแน่ ที่เป็นเจ้าของไม้เท้าที่แท้จริง
อย่างนี้ชัวร์ไอ้เจ้ามาในมังกรขับไม่เท้าไม่คันหน่อยสิเอาเร็ว มาเลยมาเลยมาเลย come on please come on please อ้าวถ้าเป็นไม่สน ไอ้เจ้ามาดีมากดีมาก very good very good เนี่ยพระเจ้าเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เจ้าไม่ใช่เจ้านายข้า
ถีบข้าทำไม
ฮะ
โอ้ย
ขอบใจนะ
ชีเปลือย เจ้าบังอาจหลอกผู้คน แถมยังจะคิดฆ่าเด็กคนนี้สิเพื่อชิงเอาของของเขา
เย้ย
โทษของเจ้าหนักหนานัก
เย้ย
ทหาร นำตัวไปตัดหัวเสียเดี๋ยวนี้
โอ้ยท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองข้าผิดไปแย่วปล่อยข้าไปเถอะข้าผิดไปแย่วกลัวแล้วท่านเจ้าเมือง
ท่านเจ้าเมือง ถึงฉันจะถูกทำร้ายแต่ว่าตอนนี้ฉันก็ปลอดภัยกลับมาแล้ว ท่านไว้ชีวิตเขาด้วยเถอะนะ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตน่ะมันเป็นบาปนะ
ถึงเจ้าจะเป็นเพียงเด็กน้อยแต่เจ้าก็มีน้ำใจประเสริฐนะ เอาละ
ไง
ข้าจะยอมไว้ชีวิตเจ้า
จะ
แต่มันต้องได้รับโทษทันอยู่ดี
โอ้ย
ทหารพาเจ้าชีเปลือยไปขังเอาไว้
เนี่ย ไอ้ขังเนี่ย ขังแล้วมีกินไหม
ว่าแต่ว่าเจ้าชื่ออะไรเจ้าเด็กน้อย
ฉันชื่อสุสาครจ้ะ
เจ้าแตกต่างจากเด็กทั่วๆไปข้าอยากให้เจ้ามาเป็นลูกบุญธรรมของข้าจริงๆ
คือฉันต้องออกเดินทางตามหาพ่อคงจะอยู่ที่เมืองนี้ไม่ได้นานหรอกจ้ะ
โอ้อย่างนั้นเหรอน่าเสียดายจังและพ่อของเจ้าน่ะชื่ออะไร
พ่อของฉันชื่อพระอภัยมณีขอบพระคุณมากที่ท่านมีน้ำใจต่อฉัน ฉันขอลาก่อนนะจ๊ะ
เออ
ก็จบไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะคะสำหรับสุดสาครของพี่เบนนี่
ใช่แล้วครับเรื่องราวสนุกสนุกดีๆอย่างนี้นะครับก็ต้องดูที่บ้านการ์ตูนเท่านั้นนะครับ
ครับ ใช่แล้วค่ะ
อ้าวชมเรื่องราวของเจ้าสุดสาครผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเจ้าชินจังจอมแก่นแล้วนะครับ
วันก่อนไปซื้อผักแต่วันนี้คุณแม่ชวนไปเที่ยวห้างค่ะ
ครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรแม่น้องๆจะเอาเยี่ยงอย่างนี้หรือไม่ไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับเจ้าชินจังจะไปเที่ยวที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละครับ
ไปเลยค่ะ
จะเป็นทั้งดาราและก็พิธีกรนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานก็ต้องเจอกับแสงแดดอยู่ตลอดเวลาแต่จอยก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะว่าจะมีสกินแคร์ตัวไหนนะคะที่สามารถจะช่วยดูแลผิวเราได้จริงๆค่ะแต่ตอนนี้มีคำตอบแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพนี่มีอะไรบ้างคะ
ด้วยมลภาวะด้วยความร้อนอาหารการกินการใช้ชีวิตทุกอย่างคือมีทำให้ผิวเสื่อมสภาพได้หมดเลย
โอ้โหปัจจัยเสี่ยงเยอะขนาดนี้เราจะมีวิธีการดูแลผิวของเรายังไงคะให้สวยใสไร้ริ้วรอยค่ะพี่ปุ๋ย
จริงคือหลายคนเนี่ยปล่อยให้ปัญหาเกิดแล้วก็มาแก้คือต้องทำอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่การล้างหน้าดูแลผิวพรรณล้างหน้าให้ถูกขั้นตอนแล้วก็การบำรุงอย่าง eye cream เนี่ยบำรุงเฉพาะใต้ตาซึ่งตรงนี้ไม่มีต่อมไขมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความบอบบางเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบำรุงพิเศษ day cream เนี่ยเป็นการบำรุงแต่ว่าไม่เข้มข้นมากเพราะเป็นกลางวันแล้วก็มีกันแดด SPF 15 อันนี้ช่วยได้ night อันนี้คือสำคัญมากมีความเข้มข้นเพราะฉะนั้น night cream ต้องบำรุงได้อย่างล้ำลึกจริงๆ
หลังจากที่จอยได้ทดลองใช้ Timeless แล้วนะคะบอกได้เลยค่ะว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วริ้วรอยก็ลดลงด้วยค่ะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะจอยก็มั่นใจค่ะว่ามีผู้ช่วยดูแลผิวที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
ตึดึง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 จะเอ้ยกล้องวงจรปิดนี่หว่า
เน็กผู้นำด้านกล้องวงจรปิดคุณภาพสูง ทั้งกล้องมาตรฐาน Regular Camera กล้องโดม Dome Camera กล้องอินฟราเรด Infrared Camera กล้อง Speed Dome Camera และอุปกรณ์กล้องวงจรปิดทุกชนิด อินเน็กใช้เทคโนโลยีคุณภาพสูงจากโซนี่ให้ภาพคมชัดระดับ HD แข็งแรง ทนทาน ติดตั้งง่าย ชัดเหมือนดูหนังจากแผ่น DVD ต้องอินเน็กติดต่อตัวแทนจำหน่ายบริษัท
ไม่ว่าที่นี่ที่ไหนจะมีอะไรเราจะพาท่านไปจับกระแสพระ
เกาะแน่นจับติดทุกกระแสจับกระแสพระทางสถานี TCC ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 21.00 น. ถึง 23.
ตอนไปซื้อของกับแม่
ชินจังชินโนซูเกะ
อะไรครับ
แม่จะไปซื้อของเตรียมตัวด้วยนะจ๊ะลูก
ครับ ซื้อของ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 เด้อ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 
อ้าว ไม่ใช่ไปปิกนิกนะเอาขนมมาไปเก็บซะ
อ้าวถ้าเกิดไปหิวตายกลางทางจะทำยังไงอะแม่
มีมุมที่เขาให้ชิมของกินได้ฟรีนะลูก
โอ้ ถ้าอย่างนั้นผมก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนละเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ
ไปซูเปอร์ใกล้ๆบ้านแค่นี้เองใส่ชุดเดิมนั่นแหละ ดูซิแม่ยังแต่งตัวธรรมดาเลยเห็นไหมล่ะ
ใส่กางเกงในนะไม่ธรรมดาสักหน่อยวิสเตด้วยสเตด้วย อ๋อย อ่ะงั้นจูจะไปแล้วกันนะ
อืม
เอานี่เอานี่ด้วยอยากขึ้นเนี่ยแม่ดึงขึ้นมาหน่อยที
แม่ขึ้นไม่ได้จ้ะ
เพราะว่าแม่ก้นใหญ่เกินไปถึงขึ้นไม่ได้
ไม่ใช่นี่ถ้าคิดจะขึ้นก็ขึ้นได้แต่เป็นผู้ใหญ่แล้วยังจะขึ้นอีกล้อเข็นอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดรู้ไหมบ้าจริงๆ
อ๋อเหรอ เหรอเหรอเหรออ๋อ
ใช่สิยะนี่ฟังแม่พูดหน่อยอุ๊ย <laughs> อุ๊ยชินจัง ลูกจะขึ้นใช่ไหมอ่ะขึ้นเลย
ครับสบายจังเลยนะ
ถึงไม่มีเบาะรองแกก็คงนั่งไปได้ถึง100 ปีแน่ๆใช่ไหมล่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่แปรงได้อย่างนุ่มนวลทำให้ฟันขาวเงางามแปรงนุ่มสำหรับคุณหนูๆนะคะ ฉันทดลองได้สักครั้งสิคะ อุ๊ยน่ารักจังเลย อ่ะเชิญสิคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะคะ
ขอโทษนะคะหนูเอาอันเนี้ยอ้าวตายงั้นเราสักอันก็แล้วกันนะจ๊ะ
อุ๊ยขอบพระคุณนะคะกรุณาชำระเงินที่แคชเชียร์ด้วยค่ะ เอ๊ะน้องอยากได้ลูกโป่งเหรอคะ น้องจะเอาสีอะไรดีล่ะคะ อุ๊ย เป็นอะไรไปเหรอคะน้อง
จุ๊บไงท่านี้ก็คืออย่าจูจุ๊บจูบกันน่ะ
เออโถ
ผมจะเอาลูกไหนดีนะ
เอาลูกไหนดีนะ
จุ๊บ
ว่าไงล่ะ
คือ นั่น
นี่เหรอจ๊ะ
นั่น
เอ๊ะลูกนี้เหรอ
นั่น
อันนี้ใช่ไหมะ
นั่น
นั่นเอ๊ะ เจ้าพี่เหรอแหมแก่แดดจังเลยนะน้องนี่เหรอก็อุ้ยแหมอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่เอาหมวกตะหากเล่าเฮ้ย ไม่ไหว
เฮ้ยเอาหมวกนี่ไม่ได้หรอกนะ
นี่ตอนแปรงฟันนะขยับก้นไปด้วยได้เปล่าเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เฮ้ย ไม่ขยับหรอกค่ะ ฮะอุ้ยจะทำอะไรอ่ะ
ก็อยากจะแปรงฟันที่หน้าอกให้ไงเล่า
เฮ้ยไม่ต้อง
เน่รอบอกแม่ผมมา79 เซนนะแล้วของพี่เท่าไหร่หรออยากรู้จังเลยบอกหน่อย
สองลูก
ก้นผมก็มี2 ลูกเหมือนกันนี่ไง
เฮ้ย อ่ะ นี่น้องพี่จะให้นี่นะแล้วน้องก็รีบไปไกลๆเลยได้ไหม
ใช่ย่อใช่ย่อ อ๋อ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  อ๋อโอ้ยแย่แล้วอ่ะลอยไปเลยอ่ะลูกโป่งลอยไปบนนั้นแล้วอ่ะ
อุ้ย
ลูกโป่ง
ตายแล้ว
ลูกโป่งของผมอ่ะ
ไปร้องไห้อะฮะ
ลูกโป่งของผมมาลูกโป่งอ่ะ
ตาย น้องพี่จะเอาให้นะเงียบๆนะจ๊ะ จ้ะ เอ้ยจ้ะจ้ะจ้ะโอ้ย นี่จ้ะ
โอ้ยเห็นกกนเลย
ฮะ ว้ายว้าย หายไปไหนซะแล้วก็ไม่รู้เจ้าตัวแสบเนี่ย
ตายเด็กอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นั่นสิ
ดูสิ
เนี่ยตาย
เล่นแล้วซะวุ่นวายไปหมดโอ้โหดูสิ
โอ้ย
พอตายแล้วหมดหวังละมั้งเนี่ย
เฮ้ย
โหโหโหไวไวไว
รีบซื้อรีบซื้อ
แม่ได้ยอดจริงๆเลยอังเคโตอังเคโต
ต้องพูดว่าองกออีกครั้งต่างหากล่ะนี่แกไปทำอะไรตรงนั้นฮะโอ้ยแต่ช่างมันเถอะนะเดี๋ยวฟังแล้วฉันจะโกรธอีก
อ๋อ
มันจะต้องไม่ใช่เรื่องดีๆแน่ๆเลย
โอ้
ฮะ ฮะ นึกแล้วเชียว
เอามา
ทำอะไรเนี่ย
มาดิ
อะไรล่ะ
มาดิ
อะไรล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ ไม่ไปหรอก ไม่ให้ไป
ผมจะไปที่มุงขายขนมอ่ะ
ฉันก็จะไปเคาน์เตอร์ขายปลาอ่ะ อุ้ย
ตายแล้ว
ตายอะไรเนี่ยทะเลาะกับลูกเหรอ
ไม่เรื่องเลย
ช่วยไม่ได้นะงั้นเลือกขนมที่ชอบสักอันสิจ้าลูกแต่เลือกเอาชิ้นเดียวนะจ๊ะ
ครับครับ ขอซื้อไปเผื่อชิโร่ด้วยได้ไหมแม่
ดูถ้าจะลงท้องแกไปซะก่อนนะสิไม่ซื้อ
ลองขอดูเท่านั้นน่ะ โอ้ยขนมเต็มเลย จะเอาอะไรดีนะ โอ้ย เอาอมยิ้มดีไหมเนี่ย อุ้ย เอาช็อกโกบิดีกว่า ชอบอะ ฮะ เอาดีดีกว่าแล้วจะมาอีกนะ bye bye แม่จ๋าแม่
อืม อืม
ผมเอาไอ้นี่ดีกว่าใหญ่ดี
โอ้โหอันเบลอเชีย เท่าไหร่เนี่ย
1,000 เยน
ตายน่าจะขายขนาดปกติก็ได้ดีนาหน่อยแน่
สักกล่องเธอหนาสักกล่องนะแม่
อืม อืมอืมอืมนี่เนี่ยอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆนะซื้อมาขออีกก้อนสิมา
ไม่ให้หรอก
ขี้เหนียวจังเลยเหมือนใครก็ไม่รู้นะเนี่ย
ก็เหมือนแม่นั่นแหละ
โถ่
จบจ้ะ
อ้าวซุปเปอร์มาร์เก็ตนี้มีคุณพี่คนสวยด้วยแหละ
ครับนี่นะครับของโปรดเจ้าชินจังนะครับน้องๆก็ไม่ควรจะเอาเยี่ยงอย่างอีกเช่นเคยนะครับเอ๊ะตกลงเรามาฉายการ์ตูนเรื่องชินจังนี่จะเอาเยี่ยงอย่างกันตรงไหนเนี่ยนะ
ครับ เป็นความสนุกสนานแล้วก็ในสิ่งที่ไม่ดีพี่เบนนี่ก็อยากจะสอนให้น้องๆรู้ว่าอันเนี้ยไม่ดีนะคะต้องไม่ทำเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีเอาไว้เป็นครูค่ะ
ครับก็อย่างนี้นะครับก็อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างเจ้าชินจังกันละกันเรื่องราวไหนดีๆก็ทำไปกันแล้วกันนะครับเอาวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณ GM ตูนจาก GM Discovery นะครับ
ครับ ค่ะและขอขอบคุณนะคะ trendyshop.co นะคะที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆของพี่เบนนี่ตรงนี้เลย MTI นะคะและก็หลากหลายผลิตภัณฑ์ความสวยความงามจากหลายๆประเทศอย่างเช่นเกาหลีที่จะมีสาวๆสวยๆหน้าใสนะคะพี่เบนนี่ลองมาแล้วผลิตภัณฑ์ดีทุกชิ้นเลย
ใช่แล้วนะครับถ้าหาซื้อไม่ได้แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลยที่ trendyshop.co นั่นเองนะครับ
ค่ะและยังมี eBig Thailand นะคะที่มอบผลิตภัณฑ์ที่เป็น IT แสงสว่างไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ IT ดีๆมีที่นี่แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ผมไทเกอร์มาโดยตลอดนะครับ
พี่ไทเกอร์ไม่ทราบว่าสัปดาห์หน้าจะพอว่างมาเป็นผู้ช่วยพี่เบนนี่หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเราทุกคนคิดถึงน้องๆทุกวันนะคะและพบกันใหม่นะคะวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ต้อง bye bye แล้วค่ะ
ครับบ๊ายบายครับไป แล้วครับไปแล้วครับ
bye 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 bye